บนโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์แข็งแกร่งมากมาย ทุกเผ่าพันธุ์ต่างเอาตัวรอดด้วยวิธีของตน มีทั้งเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาว และเผ่าพันธุ์ที่อายุขัยสั้น แวมไพร์ที่มีชีวิตอมตะ แต่ก็ไม่อาจขยายพันธุ์ได้ดั่งใจเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ยิ่งมียศศักดิ์เป็นราชินีแล้ว การหาคู่ครองที่เหมาะสมเป็นเรื่องที่ยากยิ่งนัก ราชินีแวมไพร์ได้ทำทุกวิถีทางจนในที่สุด เธอก็ได้ให้กำเนิดทายาทออกมา เพื่อที่จะถ่ายทอดแกนพลังที่มหาศาลของราชินีให้ทายาทรุ่นถัดไป ทายาทที่ได้กำเนิดออกมาจะต้องรับพลังนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเพราะเป็นทายาทของราชินีแวมไพร์แล้วด้วยนั้น พลังของเธอจะมากขึ้นในทุกๆวัน จนในวันหนึ่ง พลังจะค่อยๆมากขึ้นจนกัดกินจิตใจของเธอได้ และแน่นอนว่านิก ดาไมฮาร์กผู้เป็นทายาทของราชินีแวมไพร์ผู้ที่จะได้ครอบครองพลังมหาศาลต่อจากผู้เป็นมารดา ต้องจมอยู่กับการกักขังในห้องที่ว่างเปล่า ฝึกฝนกักเก็บพลังในทุกวัน ถ้าจะให้ถามว่าใครกันที่โหยหาอิสระมากที่สุด ก็คงไม่พ้นนิกคนนี้เป็นแน่ ครั้งหนึ่งเธอเคยหนีออกจากปราสาทได้สำเร็จ ก็เจอกับเด็กสาวที่น่าสนใจ นั่นทำให้เธอนั้นคอยหาทางที่จะหนีออกจากปราสาท เพื่อที่จะได้เจอกับคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เธอนั้นอยากที่จะฝึกฝนพลังของตนให้แข็งแกร่ง แต่การหลบหนีของเธอก็ไม่ได้สำเร็จ ราชินีแวมไพร์จับได้ และได้ทำการลงโทษด้วยการกักขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน ส่วนที่มืดและวังเวงที่สุดในบ้าน นิกที่ต้องทนอยู่กับความมืดมิดนั้น จิตใจก็เริ่มอ่อนแอลง และเมื่อเป็นแบบนั้นพลังมหาศาลในตัวก็แปรเปลี่ยนเป็นพลังลบ จนมันระเบิดออกมา และนั่นทำให้เธอสามารถหลบหนีจากปราสาทได้สำเร็จ ครานี้นิกตั้งมั่นแล้วว่าจะเลือกอิสระ และออกไปมีชีวิตของตัวเอง คนคนแรกที่นิกอยากจะออกไปพูดถึงและทำความรู้จัก ก็คือเด็กสาวที่เป็นแรงบันดาลใจของเธอ แต่เมื่อเธอไปที่แหล่งน้ำที่ได้พบกับคนคนนั้น กลับเหลือแต่เพียงเป็ดน้อยที่นั่งอยู่ตรงนั้น และเมื่อเธอเดินเข้าไปหาเป็ดน้อยตัวนั้น จู่ๆแสงสีขาวก็ล้อมรอบตัวเธอ รู้ตัวอีกทีก็อยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเสียแล้ว นิกจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ หาคำตอบพร้อมกันได้ที่ช่อง Nick Sanctuary
Sanctuary.